ต่อมา
ฟ้อนดาบนี่ก็พ่อครูไปเรียนมา9ครูครับ เขาว่าภาคเหนือเนี่ยเขาว่าเฮียนมาอย่างเฮียนมาเฮียนเง่าไอ้เนาะ เขาว่าเฮียนทำไมถึงเยอะทำไมถึงพ่อครูเรียนเยอะ ไปหาพ่อครูนั้นได้3ท่า ไปหาพ่อครูนี้ได้ท่าเดียวได้2ท่า ที่เขาบ่อยากฮื้อ บ่อยากสอนเขาบอกว่าลืม ที่จริงเขาจำได้ครับห่วงแหนวิชา บอกว่าลืมหมดครับเจ็ดเก่งพ่อครูหูแล้วว่าเก่งเนาะ ว่า พ่อครูก็เลยเฮียนมาบวกมาบวกมาพอสรุปแล้วพ่อหนานดีสรุปว่าของลายเนี้ย มันมีแม่ท่าอยู่ในธรรม มหาราชปืนฉบับช่วยสั่งก่อนล้านห้า ภาคกลางเรียกว่าคัมภีร์ภาคเหนือเรียกว่าธรรมเทศธรรมเพื่อก็ออกในธรรมว่า บิดบัวบานเกลียวเกาแม่ล่วงได้เท้าโยกแหลกมัดแกบกองลงวางเสือหลักหางเลนหอกจ้างอาตอกตรงเป็กกำแพงเป็กดินแตกฟ้าแม่บะตันหัน จ้างอาบานเดินอาจป่าตอนหาดเหินเหียนอินตือเตียนถ่อมท่าเกินไก่ฟ้าชวกก้นพญาอิน เชียวชุดน้ำบินเหินสางไรเดินเกี้ยวกล่อมกิมให้ห้อมถีบหงควงเครื่องไร่ส่งแขนวนแวนวงดิบจากรีบแทงชวน มวนม้วนสี่คายแตงส่วนใหม่ถือสันจ้างตกมันหมุนวนลงรอบเสือก้าหอกลายแสงสีโชนสีปลายลายแทงกอดแยงแตงวันฟันโคบัวบานโลลายช้างอันนี้เป็นชื่อแม่ท่าของ อันนี้อันที่พวกครูแต่งไปมันเป็นมาฮือความของจองมันจะได้จำได้ง่าย
หนึ่งหน้า สองหลัง สามบน
พ่อครูคำ กาไวย์ วางหลักเกณฑ์ในการฟ้อนดาบแบ่งเป็น2ช่วง คือ ช่วงที่1ไหว้ครู ช่วงที่2การเริ่มฟ้อนดาบ ในท่าต่างๆที่เรียกว่า แม่ลายฟ้อนในคำเมือง ซึ่งพ่อครูคำ สืบทอดกระบวนท่าฟ้อนดาบ2เล่มจากธรรมสัง5ด้วยการเรียบเรียงไว้ร่วมกับนายธีรยุทธยวงศรี เมื่อพุทธศักราช 2526 ส่วนดนตรีประกอบจังหวะฟ้อนดาบในปัจจุบัน คือกลองปู่เจ ณ ปัจจุบันโดยการสรรสร้างของพ่อครูคำ กาไวย์ จึงทำให้การฟ้อนดาบกลายเป็นความร่วมสมัยและเป็นที่นิยม ทั้งในการแสดงบนเวทีต่างๆหรือการแสดงในกระบวนงานพิธีต่างๆโดยดาบที่ใช้ ในการฟ้อนมีขนาดเล็กกว่าดาบในสมัยโบราณ และพ่อครูคำ ยังเป็นผู้ออกแบบลายบนดาบขึ้นใหม่ นอกจากนี้ยังมีการฟ้อนอีก3ชุด ที่พ่อครูคำ กาไว มีส่วนสำคัญในการปรับปรุงประยุกต์และให้คำปรึกษาแนะนำคือการฟ้อนสาวไหมชายหญิง การฟ้อนวี และการฟ้อนกลมผัด กระทั่งต่อมา พ่อครูคำ ได้ให้คำแนะนำและประยุกต์ท่าฟ้อนสาวไหม ให้แก่คณาจารย์หมวดวิชานาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ และบรรจุไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่พุทธศักราช 2518 รวมทั้งประดิษฐ์ท่าฟ้อนของชายหนุ่ม จนกลายมาเป็นการแสดงฟ้อนสาวไหมชายหญิงที่นิยมกันในปัจจุบัน
นอกจากที่ท่านยังรักษาในเรื่องของการตีกลอง เรื่องของการแสดงต่างๆ วิไลนาฏศิลป์เชียงใหม่ก็ยังได้ คิด ชุดสร้างสรรค์ขึ้นแหมนะหลายชุดที่ได้กำเนิดมาจากป้อท่ารำต่างๆมาจากป้อนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้อนทีฟ้อนวีนะครับแล้วก็จะมีปัทมะลายเจิงที่ใหม่แล้วก็มีฟ้อนโจเข้านะครับคือพ่อเนี่ยจะเป็นต้นแบบครูนาฏศิลป์เนี่ยก็จะเอาเรียนแบบท่าแล้วก็เอาท่าของละครเนี่ยเข้าเชื่อมต่อเป็นระบำขึ้นมาเป็นชุดวิวัฒนาการหลายชุดครับที่บอกไว้นะครับก็เป็นฟ้อนชุดใหม่ๆเกิดขึ้นครับผม
การฟ้อนวี คำว่าวีเป็นภาษาถิ่นภาคเหนือหมายถึงพัดเป็นการฟ้อนที่ประดิษฐ์ขึ้นจากแนวคิดของนายบุญเลิศทองสาลี ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ เมื่อพุทธศักราช 2534 ที่ต้องการนำผลผลิตจากท้องถิ่นล้านนามาใช้ให้เกิดประโยชน์และมีพ่อครูคำเป็นผู้นำคำกล่าวโบราณของชาวล้านนา เกี่ยวกับประโยชน์ของวี คือคนแก่วีเข้าขี้เหล้าวีออกคนนอกวีแผบแผบ คนบ่เต็มแถบวีคอ จ้างซอวีอ่อนช้อย เด็กขาละอ่อนน้อย วีสปะสปัน ให้เป็นแนวทางและให้คำแนะนำในการประดิษฐ์ท่ารำซึ่งวี ที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการแสดงนั้นทำมาจากกาบหมาก
ฟ้อนวีนั้นคือ มามีงานสี่ภาค ของทุกปีทางกรม ศิลปากรเปิ้นว่า ขอ ผลิต การแสดงใหม่แล้วก็เก่า เพราะว่าสบายใจฟ้อนเล็บฟ้อนดาบมันนานมาแล้วเมื่อใดก็เอานะไปแสดงงานสี่ภาคเหมือนเขากินข้าวกับอาหารจามเดียวก็เลย เอามาคิด ค่าฟ้อน ปีละอย่างฮะ พ่อครูก็เลยคิดมาฟ้อนวี คนวีภาคกลางเรียกว่าลำพัด เอากับหมากเนี่ยธรรมดาเนี่ยมาตัด วี มันได้ประโยชน์หลายอย่างมันมี5อย่างคนแก่วีเข้าขี้เหล้าวีออกคนนอกวีแผลบๆคนหมดเต็มแทบชอบวีคอจ้างซอวีอ่อนช่วยเด็กขาละอ่อนน้อยๆวีไปสะปะสะปอนวีไปเรื่อยๆครับคนแก่วีเข้าคนแก่ก็คือคนเฒ่าคนสูงอายุไปประชุมที่วัดทับวิหาร วิหารสมัยก่อนมันแคบ เปิ้นกับแบ่งที่นั่งนะคนแก่มันวีเข้าหาตัวครับคนแก่วีเข้าฟังมันพระหรือว่าเจ้าอาวาสเปิ้น อู้เรื่องการเรื่องงานจะก่อสร้างอะไรอย่างกันเนี่ย คิดเราวีออก บ่วีเข้าหาตัวครับวีออก วีออกจากตัว คิดเราวีออกคนนอกวีแผลบๆคนนอกคือยากจน วีแผลบๆคือวีค่อยครับวีแรงไม่ได้มันเกะกะกัน วีเล็กๆน้อยๆวีแผลบๆภาคเหนือว่าวีแผลบๆคนบ่เต็มแทบชอบวีคอ คือคนใบ้อะครับ มันเรียนแบบ เปิ้นวีกับตัววีเนาะ จ้างซอวีอ่อนช้อย นายมอนตัวแม่ก้อนคำปั๊บ กันได้อีนายมาเป็นเมียหอมฮัก จือนอนหลับลูกกินจือขี่เครื่องบินไปบนกระห้างห้าง จะคอนี่บีอ่อนครับจ้างซอก็คือซอพื้นเมืองเหมือนลำตาดอ่ะ จ้างซอบีอ่อนช่วยเด็กขาละอ่อนน้อยวิ่งตาม พงวัดวิ่งตามสนามที่ไหนหมดว่ามันเอาวีเนี่ยลอยกำลึก วีสปะสปอนคือวีมีประโยชน์มีสาระก็เดี๋ยวไปปก ใส่หน้าก่อนเนาะวีไปปกเยอะนะวีไปสปะปอนพวกครูก็เลยเก็บ5อย่างนี้เวียนท่าฟ้อนก็เลยผ่านครับ
และการฟ้อนกลมผัด คำว่ากลมหมายถึงโคม และผัดหมายถึงหมุน มักจะนำมาประดับประดาตามซุ้มประตูต่างๆในช่วงประเพณีลอยกระทง มาตั้งแต่โบราณกาล ซึ่งพ่อครูคำ เป็นผู้ให้คำแนะนำ และร่วมคิดประดิษฐ์ขึ้นกับคณาจารย์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ โดยปรับปรุงท่าตบมะผาดและท่าฟ้อนเจิง ให้สง่างามและกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น ซึ่งเผยแพร่เมื่อพุทธศักราช 36
ฟ้อนกลมพัดคือสมัยก่อนสมัยโบราณบ่มีหนังบ่มีทีวีบ่มีอย่างเงี้ยอย่าง เปิ้นก็มาสานเป็นไม้ฮะเอากระดาษแยงกระดาษสาเนี่ยเข้าไปเป็นสองชั้นตัดรูปสัตว์12ราศีหรือ อะไรใส่ในนั้นแล้วก็จุดเทียนในนั้นแล้วถ้าเดือนยี่เพนนี่ เมืองเหนือว่าเดือนยี่เป็ง ทางวัดทุกวัดจะต้องมีกรมพัด กรมพัดเนี่ยจะคนจะไปมุงดูเพราะมันอดบ่มีทีวีบ่มีอย่างคนเฮามันก็จะชอบดูกรมพัดอะเฮฮากันฟ้อนบ้างอะไรบ้าง ชกต่อยมันก็มีมันแย่งกันเมื่อมันหลายกูก็จะดูมึงก็จะดูทีนี้พวกครูก็มาคิดว่าต้องเอามาแบบฟ้อนกรมพัดดีกว่าเว้ยคือพวกครูจะมีผู้หญิง6ผู้ชาย6คน เขาจะไปเที่ยวเดือนยี่เป็งที่วัดพ่อครูก็เลยว่าผู้หญิงต้องถือคมตามเดือนยี่เพ็ญนะแล้วผู้ชายก็จีบผู้หญิง แล้วก็ฟ้อนมีกรมพัดอยู่ตรงกลางฟ้อนไปฟ้อนมา อันนี้ก็ โค้นของโบราณขึ้นมานี่หมายความว่าที่สูญหายไป คณะกรรมการหรือว่ากรมศิลปากรนะมันก็ยอมว่าผ่านว่าโค้นของเก่าจริงแล้วก็มีจริงโดยไม่ใช่ทำขึ้นมาโดยตัวเอง จนสังคมไม่ยอมรับเลยสืบจนทุกวันนี้ที่วิไลนาฏศิลป์พ่อครูก็เลยว่าใส่ชื่อว่ากรมพัด
คุณค่าของการอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมการฟ้อนรำและกลองสะบัดชัย ได้ก้าวผ่านพรมแดนแห่งกาลเวลามาสู่ความเป็นสมัยใหม่ในวัฒนธรรมเมืองล้านนา โดยพ่อครูคำ กาไวย์ ครูผู้สืบสานการแสดงพื้นบ้านล้านนา พ่อครูเป็นคำเรียกครู ในนัยยะแห่งศรัทธา พ่อครูคำ กาไวย์ ถึงแม้จะจบการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษา แต่ด้วยความเป็นปราชญ์ผู้มุ่งมั่น และเชื่อมั่น ที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมแห่งภูมิปัญญาล้านนาอย่างมีเอกลักษณ์ เส้นทางเกือบทั้งชีวิตของพ่อครูคำ กาไวย์ คือครูผู้ไม่เพียงแต่ประสิทธิ์ประสาทวิชาแต่เป็นครูที่แท้แห่งการสืบทอดภูมิปัญญาล้านนา
ครู ของทางล้านนาเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆจะเรียกตัวเองว่าครูนะครับไม่ใช่ คือหมายความว่าเมื่อตัวเองมีความรู้ แล้วเริ่มไปถ่ายทอดให้คนอื่น เมื่อคนอื่นรับความรู้นั้นไปได้เนี่ย เขาถึงเรียกครู มันครูเนี่ยจะสถาปนาขึ้นด้วยลูกศิษย์เพราะว่าลูกศิษย์สามารถเอาความรู้นั้นเนี่ยไป สามารถไปใช้ในชีวิตต่อได้
พุทธศักราช 2518 เส้นทางชีวิตของพ่อครูคำ กาไวย์ ก็ทอดสู่การเป็นครูภูมิปัญญา เมื่อนางสาวประนอม ทองสมบุญ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนนาฏศิลป์เชียงใหม่ขณะนั้น ผู้ชื่นชมในฝีมือการตีกลองและฟ้อนรำของพ่อครูคำ ได้ทาบทามให้เข้าทำงานในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวเพื่อถ่ายทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านให้แก่ครูและอาจารย์ในหมวดวิชานาฏศิลป์โขน
พ่อเล่าว่า สมัยก่อนการคมนาคมลำบาก เราไม่มีรถที่จะไปแสดงเวลาผู้ว่าราชการขอ ในอำเภอขอเราก็ต้องแบกกองลัดทุ่งไปอายุ80กว่าท่านยัง บางทีก็ขับรถไปเองเนี่ยเราก็เป็นห่วงถึงเราเป็นลูก ท่านก็บอกว่า ในเมื่อเขายังต้องการเราอยู่เราก็ต้องไปสอน
พุทธศักราช 2520 พ่อครูคำก็ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำ ในตำแหน่งนักการภารโรง ด้วยวุฒิประถมศึกษาปีที่ 4 รับหน้าที่ครูสอนวิชาศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนา ได้แก่ การตีกลองสะบัดชัย การตีกลองมองเสิง การฟ้อนดาบ และฟ้อนเจิง
ทีนี้ พอมาถึงแหมระยะหนึ่งอาจารย์ประนอมทองสมบูรณ์ก็มาเรียนเจิญ ไปสอน อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครูวิทยานาฏศิลป์นะ 3-4 คนที่เรียนเป็นนะได้อย่างเดียวมามีพื้นฐานเหมือนพ่อครูได้ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงกองสะบัดชายกองทุกชนิดทฤษฎีที่มาที่ไปของกลอง โอกาสใช้อันนี้ครูนาฏศิลป์มาได้ได้แต่สอนอย่างเดียวได้ปฏิบัติทฤษฎีมาได้เปิ้ลก็เลยจน บอกว่าให้พ่อครูไปบรรจุ ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ปี 20ตอนนั้นพ่อครูก็สอนพิเศษได้ค่าตั๋วแปลงได้ 8,000 บาท แล้วดอก อาจารย์ประนอมบอกว่าจะบรรจุพ่อครูก็บอกว่าสอบบ่ไหวครับป.4 ก็ไม่ต้องทำเรื่องเขากรมบรรจุเลยไม่ต้องสอบ พอบรรจุพ่อครูก็ตกใจครับจาก 8,000 เป็น 750พ่อครูบ่มีวุฒิ พ่อครูก็เลย คิดอยู่นานเลยว่าอาจารย์ประนอมสมบูรณ์แกก็ให้โอกาสว่าหนึ่งครู ประเดี๋ยวนี้บรรจุแล้ว สอนเหมือนครู แล้วก็เป็นตำแหน่งเป็นนักการภารโรง <laughs> จะได้ค่าสวัสดิการ หงยาได้เบิกคืนลูก4 คนได้เงินเดือน คนละ50 บาท4 คนก็ได้200เนาะนี้ก็ เลยบอกว่า ค่าโรงเรียนปิด3 เดือนได้ตลอดสมัยก่อนเมื่อ8 ปีนั้นโรงเรียนปิดไม่ได้สักบาทหมายความว่ามันมีงบ พ่อครูก็เลยอดทนว่า งานพ่อครูก็มีเนาะพ่อครูก็เลยตกลงขึ้นรถจากหางดงไปแล้วไปลงรถที่ประตูเชียงใหม่แล้วก็ต่อรถ3 ล้อทิพย์ ไปที่วิไลนาฏศิลป์เชียงใหม่
ทั้งนิสัยสนุกสนาน ร่าเริง อันเป็นเสน่ห์ของพ่อครูคำก็ได้สร้างความประทับใจแก่หนุ่มสาวให้หันกลับมาศึกษาและสืบทอดวัฒนธรรมล้านนาอีกครั้ง
เสน่ห์ของการแสดงพื้นบ้านนี่มันมีอยู่แล้วละอ่อนพอได้ยินเสียงกลอง มันก็ มือไม้ก็จะขึ้นละค่ะแล้ว ก็พอละอ่อนมีความชอบ เขาก็จะให้ความสนใจพอเราต่อเนี่ย เขาก็ จะสามารถทับได้รวดเร็ว ทำออกมาจากใจ จากสัญชาตญาณ พอท่านขึ้นท่าปุ๊บจะต้องมีลายของเปิ้ลละค่ะ จะต้องแปลงลายแปลงเจิงของเปิ้ล
จิตวิญญาณแห่งความเป็นครูของพ่อครูคำ กาไวย์มิใช่อยู่เพียงแต่ในรั้วโรงเรียนแต่เผื่อแผ่ความเมตตาและความรู้ต่อลูกศิษย์ในรั้วบ้าน ด้วยอัธยาศัยที่ดีและทุ่มเทในการสอนอย่างไม่รู้